แป้งหน่อยพริกแกงเผ็ดหน่อย ไข่ ตาลหน่อย ใบมะกรูดอืม ใบมะกรูดโรยไป จุดไฟ น้ำมันหมู น้ำมันหมูนี่ดีทำกับข้าวดีมาก ลงเลย ลงแบบนี้เลยครับ ไฟอ่อนๆ นี่ ต้าทำอะไรลูก โอ้ต้าเขาไม่ได้ตั้งใจลูก เออเดี๋ยวปู่จัดการ ครับ รู้แล้ว เป็นหมูเด้งนะครับเนี่ยทอดมันหมดเลย ไม่ยากครับ ของอะไรที่เราเหลือเราทำกิน อืมกระทะที่สองขึ้นได้เลย อืมต่อเลย หมูเด้งทอดมัน อืม เลยครับไม่ยากครับเราอยากกินเราทำเลย ของเรามันเหลือทอดมันหมูเด้งครับเพื่อนๆ อาหารไทยไม่ตายตัวครับ ของอะไรเหลือ ในตู้เย็นหรือเหลือใช้เราก็เอาทำ แบบนี้ได้ครับนี่เลยครับ เหลืองเหมือนทองเลยทอดมันหมูเด้งครับเพื่อนๆฉ่ำๆแบบนี้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ